สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีที่ดอยหล่อนะคะ วันนี้เป็นสถานที่ที่เราจะพามาเที่ยวที่พลาดไม่ได้ ถ้ามาแวะชุมชนก็ต้องมาเที่ยวตลาดกันใช่ไหมคะ วันนี้จะพามาที่ตลาดปากทางเจริญ จะไปดูว่ามีของอะไรดีๆขายกันบ้างและราคาแพงหรือเปล่า ลองตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับตลาดแห่งนี้นะคะ ก็มีมาตรการรองรับเรื่องเกี่ยวกับโควิดด้วย ก่อนเข้าตลาดอย่าลืม ต้องล้างมือและใส่หน้ากากด้วยนะ ที่ตลาดปากทางเจริญนะคะ จะเปิด 2 ช่วงด้วยกันเนาะตลาดเช้าก็จะเปิดประมาณตอนตี 4นะคะ แล้วก็ตลาดเย็นจะเปิดช่วงประมาณเที่ยงถึงช่วงเย็นจะมีของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มะนาวขายเท่าไหร่คะเนี่ย10 บาท คือทั้งก้อนนี้เลยเหรอคะโอ้ทั้งจานนี้ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ขายยังไงอะคะโล20มะเขือเทศโลละ 20 บาท โอ้ยที่ตลาดนี้ก็มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เป็นของจากเกษตรกรของชาวบ้านที่ทำอาหารกันเอง มีอาหารขนมหวานอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้ยดูแล้วแบบอยากซื้อทุกอย่างเลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลย ของหายาก เห็ดถอบอันนี้ขายยังไงนะคะ อันนี้ 220 บาท อันนี้ 110 บาท ของแท้เลยจ้า เห็ดถอบ อันนี้คืออะไรคะเนี่ยอ๋อน้ำผึ้งป่าใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ขายยังไงบ้าง ขีด 40 กิโล 400 นะคะ rare item ที่ไม่ได้แพงเลย สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตลาดที่นี่มี rare item อีกอย่างนะคะ จิ้งหรีด
จิ้งหรีดค่ะ
ขีดละ 25 บาทเองค่ะ ของสดก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ แล้วยังมี rare item ด้วยเช่นพวกเห็ดถอบหรือว่าของป่าต่างๆ ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราลองไปดูว่าอาหารปรุงสุกเสร็จแล้วเขาจะมีอะไรกันบ้าง ลองไปดูกันเลยค่ะ เมื่อกี้มีแอบถามว่าถ้ามาตลาดที่นี่ต้องกินอะไรบ้าง มีคนแนะนำมาที่ร้านนี้ค่ะ ขายอะไรบ้างนะคะ ไส้ไก่ ไส้ไก่หมดเลยแต่ว่าคนละรสชาติใช่ไหมคะ โอ้ยมาดูสิ ไส้ไก่น่ากินมากๆเลย ราคาเท่าไหร่นะคะ หลายราคาแล้วแต่จะซื้อเลยเนาะ10 บาท 20 บาท สามารถซื้อได้หมดเลยค่ะ มีปลาตัวโตๆขายด้วยนะคะอันนี้ขายกี่บาทบ้างคะ อันนี้ 130 บาท นี่ 140 บาทเอง กินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ สุดยอด ตอนนี้ลองมาถามลูกค้าดูบ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดี่ค่ะ
คุณแม่ชอบมาซื้ออะไรที่นี่บ้างคะ
มาซื้อของนี่คือสิ่งที่จำเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหมู
อืม อ๋อเนื้อหมูแพงไหมคะ
เนื้อหมูจะไม่แพง
อ๋อ
สดและก็สะอาดด้วย
สดสะอาดด้วย แล้วนอกจากหมูแล้วยังมีอะไรอีกที่คุณแม่ชอบซื้อกลับบ้าน
คือจะมีปลาใช่
ปลานะคะอืม
จะเป็นพวกอาหารที่เราทำเองไม่ได้ แต่พืชผักสวนครัวแม่ปลูกไง
อืม
อยู่ที่บ้านปลูกอยู่แล้ว
อ๋อก็เลยกินเองได้แต่ว่าซื้อเนื้อที่นี่ แล้วมีของหายากอะไรบ้างคะที่ตลาดนี้ขายมีไหม
ของหาคงไม่ยากหรอก เพราะว่าที่ตลาดชุมชนนี้เป็นตลาดคนบ้านเขาจะเก็บของที่จากบ้านมาขาย
อืม อื
เพราะชุมชนเราเป็นแบบพอเพียงอยู่แล้ว
ม ค่ะ
เขาจะหาซื้อของแบบง่ายๆเพราะตลาดนี้มีพร้อมทุกอย่างค่ะ
อืม ก็คือบ้านไหนมีอะไรก็เอามาแลกเปลี่ยนกันเนาะโอเคค่ะ
ก็เอามาแลกเปลี่ยนกันค่ะก็แล้วก็มีสินค้าโอท็อปด้วย
อืม
ตรงนี้ผักสวนครัวก็นำมาขายที่ของตลาดนี่เหมือนแลกเปลี่ยนอาหารกันค่ะ
อืม เยี่ยมมากเลยขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตลาดปากทางเจริญ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดสดขนาดใหญ่ของชาวบ้านตำบลดอยหล่อ มีสินค้ามากมาย โดยเฉพาะของสด มีสินค้าจากสวน ไร่ และแปลงผักของชาวบ้าน ที่มักจะมาขายกันที่นี่ ตลาดปากทางเจริญ เปิดทุกวันนะคะ เป็นตลาดเช้าและตลาดเย็น ตอนเช้าจะเปิดประมาณตี 4ถึง8โมงเช้า และจะเปิดอีกทีประมาณ 11 โมงถึงประมาณ 6 โมงเย็น ถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตลาดปากทางเจริญ สามารถยิง QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับตลาดปากทางเจริญนะคะ มีของดีๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบรายการของเราอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็คราวหน้าอย่าลืมติดตามกันว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกับรายการของดีที่ดอยหล่อสวัสดีค่ะ